ก็กล่าวสวัสดีทุกคนครับวันนี้ก็พบกันนะครับวันนี้ก็อยู่ในเกม Minecraft กันหนึ่งนะครับทุกคนเป็นเกมที่ทุกคนรู้จักกันดีกันครับผมทุกคนวันนี้เราก็มาเล่น Minecraft ครับวันนี้เราก็มาอยู่ใน บล็อกเดียวครับแบบที่เป็นเดียวแค่บล็อกเดียวครับทุกคนคงน่าจะเคยเล่นครับนะครับแบบบล็อกเดียวนะครับทุกคนอันนี้ผมก็เคยเพิ่งเล่นเหมือนกันนะคุณนะ อยากรู้มันถ้าเราเดี๋ยวอยากรู้ว่า ถ้าเราขุดเนี่ยบล็อกก็จะ มาใหม่ก่อนนะตอนนี้ผมร่วง ตาย โอเคเริ่มใหม่เริ่มใหม่โอเคผมได้บล็อกมาแล้ว หน้าที่คือเราก็ต้องขุดบล็อกใช่ไหม นี่เนี่ยผมก็ต้องตั้งบล็อกสก่อน ผมมาตั้งกันนะ คำหมายมันก็แค่ขุดบล็อกไปเรื่อยๆแค่นั้นนะคุณคือบูทบล็อกไปเฉยๆ แล้วก็จะได้ของดีๆขึ้นมา แต่มั้งไม่รู้เหมือนกันนะ เอาละเฮ้ยเจอไม้แล้วผมมีแค่ดินกับฟักทองไม่รู้ทำอะไร เอาละผมน่าจะมีไม้พอตัว เอามาตรงไหนผมมีแค่ดินเลย พูดอะไรครับเนี่ยพูดมั่ว เอาละ จากไม้เป็นดิน จากดินเป็นไม้หรือเปล่า <laughs> โอเคเอาตั้งนี่ทำไมเนี่ย โอเคตั้งไปได้รอบไม่รู้ว่ามันจะมีซอมบี้หรือเปล่านะ แต่ถ้ามีผมก็ไม่รู้กันผมก็น่าจะโดนตีตาย ถ้าของตัวผมน่าจะหายนะมั้ง ไม่แน่ใจแฮะ เดี๋ยวผมไม่อยากลองด้วยนะ โอเคขุดไปเรื่อย เจอไม้ด้วยไม้แต่อันไม่เห็นเหมือนสักอันหนึ่ง มันไม่เปลี่ยนนะเฮ้ยเจอกล่องอ้าว บอกว่าดีไปตั้งเนี่ยเฮ้ยเริ่มมืดแล้วอ่ะ เฮ้ยเจออะไรครับเนี่ย ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวผมขอขุดเลยแล้วกัน ผมจะเอากล่องมาเอากล่องมาดีสิดีโอเคได้กล่องมาแล้ว ผมจะเอามาตั้งตรงนี้ ขอบไปเลยเผื่อว่ามันจะมีซอมบี้มาตีผมตายแหละ นี่เก็บไปให้หมด เอาไม่เก็บซะเนี่ย ดอกไม้เอาทำอะไรวะเนี่ยเอาไว้ปลูกเลย ปลูกนี่เก็บไว้เก็บไว้หมด โอเคดอกไม้มาตั้งนี้ มาปุ๊บมันก็มืดเลยคุณ เอาละเรามีไม้อยู่หนึ่งอัน ในกล่องก็มีอยู่นะ มันจะเปลี่ยนหรือเปล่ามันจะมีแร่ไหมนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่น่าจะมีแหละถ้าไม่มีเราก็มีที่ขุดนะสิ โอเค รออันนี้มาก่อน ตั้งไว้เอา มันมืดแล้วทุกคน โอ้ขึ้นข้างบนนี้แล้วก็เลย นี่ต่อตัวสองบล็อกสองบล็อกเลยแล้วก็ขุด นี่แหละจีเนี่ย สมีกติก็ไม่ขึ้นไม่ตรง ถ้ายกเว้นมันมีสกอลิตันนะมั้งโอ้ขุดไปเรื่อยๆระหว่างหัว ขาบล็อกกัน ผมเป็นอมองอาร์ตนะอมองอาร์ต โอเคคาบล็อกไม้ บล็อกไม้ตรงไหนบล็อกคาบที่คาบ นี่แปรรูปซะก่อน เอาลืมเลยช่างมันแล้วกัน ซอมบี้เหมือนจะไม่เกิดฮะหรือมันเกิด โอเคเก็บของแล้ว ผมก็จับพวกอะไรกันนี่ ที่ขุดดิน เอาอย่างนึงเอาขุดเป็นสองอันเลยแล้วเนี่ย ก็ อยู่ๆก็ทำดินนิ่วเฉยเลย ได้ไปฟักทองมาฟักทอง หมูฟักทองจะทำกุหลิมใช่ไหม แต่เราแทบจะไม่มีเหล็กเลยวัน เหล็กแทบจะไม่มีเลย ทำไมมันมีแค่ฟักทองวะเนี่ย เอามา ไม่เราเอาไม้มาขุดเนี่ย แล้วนี่ขุดไม้เฉยเลย แต่ก็ช่างมันเถอะไหนๆมันก็เป็นบล็อกไม้แล้ว แต่รู้สึกมันมืดมองไม่เห็นเลย ว่าผมจะตั้งบล็อกตรงไหนเราต้องเยอะแยะก่อนนะ กี่ตั้ง เอาแบบใหญ่โตมโหฬารเลยเอาใหญ่โตมโหฬาร เดี๋ยวตั้งไม่โดนเอาตั้งไม่โดน เอาดูว่าหลงชวนเลยดูก็หล่น ทรัพยากรยังจำกัด ความจริงก็ไม่จำกัดหรอกขุดเอาใหม่ก็ได้ นี่แขนแค่แถแล้วเราบล็อก พอมากมาก มันไม่มีฐานเหรอเราจะทำไฟอ่ะ โอเคตั้งนี้ ตัว7บล็อกแล้ว7บล็อก7บล็อก ไม่ตั้งอันนี้นะ ก็ยื้อก็ตั้งเฉยเลย กูสิ โอเค เราเปิดกล่องซะก่อนผมก็จะมาแปรรูปซะหน่อยนะ ฟักทองก็เก็บไป เราสร้างดาบก็เริ่มไม่มีอะไรมั่ง เราไม้แปะหมดเลยแปะหมด แปรรูปแปรรูป ทำอะไรดีอะ ไม่รู้เหมือนกันแฮะ ทำที่ขุดไปด้วยกันนะ ถือว่ามันต้องใช้ เอาละ เราต่อบล็อกสร้างบ้านด้วยกันนะมาค้าไม่ต้องไปสร้างบ้านอย่างเดียวนะครับมันก็เป็นเกมสร้างบ้าน เอาชีวิตรอดหรือสร้างบ้านนะ นี่ผมสร้างตรงนี้เลย ผมก็สร้างบ้านไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะแต่มันอาจจะแบบไม่เป็นรูปเป็นทรงเท่าไหร่มันก็เป็นบล็อกสี่เหลี่ยมเหมือนเดิม เป็นบ้านสี่เหลี่ยม โอเคนี่เอาบล็อกหมดแล้วเนี่ยน้ำบล็อกไวมาจังเลย บล็อกมันหมดไวจังเลยเนี่ย โอเคนี่บ้านหลายสีก็นะบ้านหลายสี บ้านหลากหลาย โอ้จะหมดแล้วใช่ไหมไม้มันหมดไวจังเลยนี่ เหลือแค่อันเดียวเองอ่ะ โอเคตรงนี้ พุซี่ นี่แหละ เดี๋ยวเจอฟักทองอีกแล้วอ่ะฟักทองทำอะไรได้บ้างเนี่ย ไม่กินเลย เมื่อกินไม่ได้นะ เดี๋ยวน่าจะต้อง คราฟอันนี้แล้วแหละ ที่ขุดอ่ะ โอ้สติ๊กให้พอเฉยเลย โอ้มาเลยไม่เคยพอ นี่แหละ มันต้องใช้พลังอมองอัด ขุด แล้วก็ดิน ขุดไปเรื่อยๆเอานะ เมื่อจึ๊บ เปลี่ยนก็เปลี่ยนบล็อกเหมือนเดิม มันปรับไปช้าได้ไหมนะ เฮ้ยเจอหมูนี่ครั้งแรกเจอหมูเฮ้ยโย่เฮ้ยโย่โย่เอาเราเฮ้ยตีหมูเฉยเลย โอเคมันเข้าไปในบ้านแล้วคน เฮ้ยแต่ว่าผมกลัวมันตกอ่ะโอเคเก็บไว้ตรงนี้แหละ นายอยู่ตรงนี้เลยนะ ตั้งนายตรงนี้ เอาไม้ขุดเฉยฉุเฉยเลยเอาช่างมันแล้วกันคน แต่ไม่ต้องใช้ขี้ขุดแล้วใช้ขวานนี่แหละ เอาขวานขุดดินนะ อุ้ยงัว เอาละไปไปเพื่อน หมูอยู่นั้นนะหมูเดี๋ยวก็ตกหรอกนะ ขึ้นไปสิ โอ้ยเดี๋ยวก็ตกแบบตายหรอก อ๋อเดี๋ยวก็จับกินเลยนะเฮ้ยเดี๋ยวอีกแค่นี้ทุกคนมันก็จะพักแล้วเนี่ย สบายเว้ย สเปกรต้องการดินอีกเยอะเลย นี่ตั้งไว้เยอะ อุ้ยตีหมูเฉย เดี๋ยวก็ตายหรอกหมู โอเคตรงนี้จะได้อยู่หนูว่าสร้างที่ กันงัวแล้วกันนะกันหมูกันวัว มันเป็นตั้งนี้วะเนี่ย นี่ตรงนี้ตรงนี้โอ้ย อ่าฮะอีกแล้วเนี่ยต้อง ตั้งนู้นโอ้ยเรียบร้อยตกไปแล้วตกไปแล้ว ตกไปในอวกาศ โอ้ยผมอยู่ที่อวกาศ พร้อมกับดินที่หายไปอย่างเสือบศูนย์ ตั้งหน้าหมูเฉยเลยนั่นแหละกันไว้ให้มันตก เอาล่ะต้องกันไม้อีกเยอะเลย ง่ายไหม ขุดเลย อยากได้แร่อยากได้แร่อยากได้แร่ผมเจอแค่ดินเองกับบล็อก มันมีเหมือนมันจะมีไอ้นู่นใช่ไหม กล่องอ่ะ จะมีกล่องแสดงว่าก็มีอย่างอื่นใช่ไหม อยากได้กล่องอีกอยากได้องกีกูอยากได้ของดีๆของดีๆนี่ อยากดีเอาขวดตรงนี้ อุ้ยอะ ไม่ เดี๋ยว ตาย ของหายมันเกลี้ยงเลย ไม่ของหายอยู่กูก็ตาย คือตายเลยแฮะ ไม่เป็นไรขุดมาขุดมาได้ขุดมาได้ เป็นเพราะนายใช่ไหมนายถึงดันฉันออกไปตีเลยนี่ เหมือนจะไม่เป็นซอมบี้แฮะซอมบี้ไม่ได้เกิดเลย โอเคเช้าแล้ว อันเช้าสดใสวันที่สอง เอาละมีอยู่14ก้อน แล้วก็บล็อกไม้อีก2บล็อก2บล็อกตรงไหน3บล็อก ระหว่างว่างก็ดูดอกไม้ <laughs> ดอกไม้ นั่นมันทำอะไรตรงนี้เพื่อน ตกเลย เอาว่ายน้ำหมู ดอกไม้ขุดเองเฉยเลย เอามาตกแต่งบ้านให้เราสวยงามมันดีกว่า นี่ตั้งนี่ไปเลย นี่กุหลาบมาตั้งไว้ เอากับนี่ <laughs> บ้านผมรุงรังมากเอาละผมตั้งมาเลย นี่ขุดไปเรื่อยๆเจอหมูอีกแล้วเหรอเฮ้ยเจอ2ตัวแล้วนะ รู้สึกไม่หิวเลย คงแบบไม่หิวเลย เดี๋ยวนายมองหน้าจะทำไมเนี่ย ตีเลยนะ เข้าบ้านไปทีละตัวเลย โอเคมาเจอมาเจอมา โอเคผมครับดีกว่าไม่ว่าทำจะสร้างบ้านให้แบบมันเสร็จเลยกัน มีบล็อก2บล็อก ทำไมหมูมันอยู่นี่กันหมดวะเนี่ย นี่บ้านผมต้องแบบอันสวยงาม ไม่รู้ตั้งบ้าน2บล็อกทำไม มันก็เปลืองเสียปกรณ์จริง โอ้ย มองหน้าหานี่มองหน้าหาเรื่องมาเนี่ย ดูมันมองหน้าผมดีคุณเฮ้ยมันอยู่ก็มองหน้า นี่หาเรื่องกันชัดเลยนะ ปกทองทำอะไรเนี่ยเอามาตั้งนี้เลยกัน เมื่อกี้บล็อกมันขยายนะเฮ้ยอยู่มันขยายเฉยเลยดินไอ้ตรงเนี้ยสีเขียวๆอ่ะ มันไม่มีดีแฮเลยมันไม่มีแร่เลยยังไงเนี่ย ตีหมูเลยนะ ทำอะไรตรงแทงนี้ เฮ้ยทำอะไรตรงนี้ มันก็กำลังขุดดินกันอยู่นะ เฮ้ยเจอก่อนอีกแล้ว เจอแครอทโอเค มันจะสุกมันเนี่ย ดอกไม้ยืดจัดละไม่ยืดจังเลยดอกไม้นี่